ผมเคยเกือบได้ย้ายไปเรอัล มาดริดแต่เราตกลงค่าตัวกับค่าเหนื่อยกันไม่ลงตัวเพราะผมประเมินค่าไม่ได้และผมก็ไม่เคยเหนื่อยนะครับถ้ามหาเทพเวลบิซิอุสไม่ได้กล่าวเดี๋ยวนะในยุคที่โลกฟุตบอลทำเงินได้มหาศาลและมูลค่านักเตะก็สูงขึ้นเสียดฟ้าการย้ายทีมของนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์แต่ละทีนั้นหมายความว่าเรากำลังจะได้เห็นเม็ดเงินมากมายไหลเวียนในตลาดปัจจุบันค่าตัวระดับ สี่สิบถึงหกสิบ กลายเป็นสิ่งที่หาดูได้ทั่วไปนะครับและค่าตัวระดับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นตกใจอะไรมากขนาดนั้นแล้วเพียงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงทรงเสน่ห์ในโลกฟุตบอลมันยังคงไม่หายไปนะครับเพราะยังมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านักเตะฟรีเอเย่นต์อยู่สิ่งนี้หมายความว่านักเตะที่หมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมนั้นจะสามารถตัดสินใจย้ายไปทีมใดก็ได้ในโลกแบบฟรีๆซึ่งส่วนมากกรณีเช่นนี้จะเกิดขึ้นกับนักเตะที่มีอายุมากเพียงแต่ว่ายุคนี้มันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเสริมนะครับและใช่ครับเนื่องด้วยพิษของเศรษฐกิจโลกนะครับที่เริ่มไม่สู้ดีตั้งแต่โควิด สิบเก้า จึงทำให้เราได้เห็นนักเตะดาวดังย้ายทีมแบบนี้มากขึ้นซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่ามีนักเตะระดับโลกอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับที่ตลอดอาชีพค้าแข้งของพวกเขาไม่เคยมีค่าตัวการย้ายทีมกับเขาเลยสักครั้งและณวันนี้พวกเราทีมงานฟุตบอลแม็กจึงได้รวบรวมแข้งดังเหล่านั้นมาให้ทุกท่านได้รับดูรับชมกันถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยหมายเหตุค่าตัวในการย้ายทีมในระดับเยาวชนกับนักเตะที่ไม่เคยย้ายทีมเลยสักครั้งในชีวิตนั้นเราไม่นับนะครับ ลิโอเนล เมสซี่ หากเราจะพูดถึงนักเตะที่ไม่มีค่าตัวเราจะพลาดหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาอย่างลิโอเนล เมสซี่ได้อย่างไรเมสซี่ย้ายจากนีเวลส์โอบอยมายังบาร์เซโลนาตอนอายุ สิบสาม ขวบนะครับหลังเซ็นสัญญากันด้วยผ้าเช็ดปากและเขาใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด ปีฝากตำนานสุดยิ่งใหญ่ไว้ที่นั่นและกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกเขาควรจะได้แขวนสตั๊ดที่บาร์เซโลนาเพียงแต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนได้รู้กันนั่นแหละครับโดยปัญหาทางการเงินของบาร์ซ่าทำให้ทีมไม่อาจต่อสัญญากับนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขาได้และนั่นทำให้เมสซี่ต้องย้ายออกจากบาร์เซโลนาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยที่เมสซี่นั้นเข้าร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบไร้ค่าตัวและถึงแม้จะไม่ได้เป็นที่รักเท่ากับตอนที่อยู่กับอาซูกราน่านะครับแต่เขาก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกเมสซี่ก็หมดสัญญากับปารีสนะครับและย้ายออกจากทีมไปยังอินเตอร์ไมอามี่แบบฟรีๆในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เอสเตบัน กัมบิอัสโซ เขาคือหนึ่งในกองกลางที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับก็เคยผ่านการคว้าแชมป์ลีกมาอย่างมากมายทั้งในอาร์เจนตินาบ้านเกิดสเปนกับเรอัลมาดริดและอิตาลีกับอินเตอร์มิลานกัมบิอัสโซผ่านการค้าแข้งให้กับทีมระดับท็อปมาอย่างโชกโชนนะครับและนั่นก็ทำให้เราประหลาดใจไม่น้อยเลยที่เขาไม่เคยได้ย้ายทีมแบบอื่นเลยนอกจากการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นเพราะนับตั้งแต่ที่กัมบิอัสโซขึ้นมาเล่นให้กับเรอัลมาดริดชุดใหญ่ในปี สองพันสอง เขาก็ย้ายทีมอีกแค่ สาม ครั้งเท่านั้นตลอดอาชีพนะครับเขาย้ายไปอินเตอร์มิลานในปี สองพันสี่ และหลังจากใช้เวลาประมาณ สิบ ปีกับทีมจนกลายเป็นตำนานงูใหญ่จากนั้นเขาก็สร้างเซอร์ไพรส์นะครับด้วยการออกจากอินเตอร์ไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกแบบฟรีๆและช่วยทีมรอดพ้นการตกชั้นในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ได้สำเร็จก่อนจะย้ายไปยังโอลิมเปียกอสไปฟรีๆอีกครั้งนะครับในซัมเมอร์ปี สองพันสิบห้า และหลังจากผ่านไป สอง ปีกัมบิอัสโซก็ประกาศแขวนสตั๊ดที่กรีซในซัมเมอร์ สองพันสิบเจ็ด ราอูล กอนซาเลซ ราอูลคือตำนานเรอัลมาดริดอย่างแท้จริงนะครับเขาเกิดที่มาดริดโตที่มาดริดหัดเล่นฟุตบอลที่มาดริดกลายเป็นนักเตะเรอัลมาดริดสร้างชื่อกับมาดริดและก็เป็นฮีโร่ของเรอัลมาดริดด้วยนะครับเช่นเดียวกับเมสซี่เราเชื่อว่าในใจของใครหลายๆคนคงไม่ได้อยากเห็นเขาออกจากเรอัลมาดริดเลยแม้แต่น้อยแต่ความเป็นจริงมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับราอูลไม่ได้แขวนสตั๊ดกับราชาชุดขาวราอูลประเดิมสนามกับราชาชุดขาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาฝากประตูไว้ให้กับเรอัลมาดริดถึง สามร้อยยี่สิบสาม ประตู คว้าแชมป์ลีก หก สมัย และแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สาม สมัยนะครับ ก่อนจะย้ายออกไปแบบฟรีๆไปอยู่กับชาลเก้ศูนย์สี่ ในซัมเมอร์ปี สองพันสิบ ที่ที่เขาก็ยังไม่ทิ้งลายดาวยิงระดับโลกนะครับและช่วยให้ใครหลายคนเห็นแล้วว่าถึงเขาจะแก่แต่ก็เก๋า ภายใน สอง ฤดูกาลกับชาลเก้เขาพาราชันสีน้ำเงินเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ จากนั้นก็ย้ายทีมอีกครั้งไปซบอัลซาดในลีกกาตาร์และปิดฉากอาชีพกับนิวยอร์กคอสมอสในปี สองพันสิบห้า ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนั้นคือการย้ายตัวแบบไม่มีค่าตัว สตีฟ แม็กมานามาน ขออนุญาตย้อนรำลึกถึงวันๆกันสักหน่อยนะครับสำหรับแฟนหงส์บางคนการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นของแม็กกานั้นเป็นอะไรที่ยากที่จะเข้าใจนะครับเขาจากหงส์แดงไปแบบฟรีๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และกลายเป็นนักเตะอังกฤษคนที่สองของเรอัลมาดริดต่อจากรอรี่คันนิงแฮมและคว้าแชมป์ยุโรปกับราชาชุดขาวแต่พอความจริงปรากฏกลายเป็นว่าจริงๆแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลเสียแม็กกาไปแบบฟรีๆนั้นมันคือความผิดพลาดของบอร์ดบริหารหงส์แดงนั่นเองพวกเขาพยายามขายแม็กกาให้กับบาร์เซโลนาแต่ไม่รู้ว่าไปติดต่อกันที่ท่าไหนนะครับพอแม็กกาบินไปยังสเปนกลับไม่มีทีมงานจากฝั่งบาร์เซโลนาสักคนเข้ามาติดต่อทำให้เจ้าตัวนั้นเคว้งและบินกลับมาอังกฤษอย่างเปล่าประโยชน์นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหลักที่แม็กมานามาตัดสินใจเลือกย้ายออกจากหงแดงแบบฟรีๆมาสู่เรอัลมาดริดซึ่งเขาก็อยู่กับราชาชุดขาวถึงสี่ฤดูกาลนะครับก่อนจะกลับมาอังกฤษอีกครั้งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสาม ซึ่งแน่นอนว่าการกลับมาอังกฤษครั้งนี้นั้นแม็กกาเองก็มาแบบไร้ค่าตัวก่อนจะ retire กับเรือใบสีฟ้าในอีกสองปีถัดมาและนั่นทำให้เขาถูกจดจำในฐานะนักเตะสตาร์ชาวอังกฤษคนแรกๆนะครับที่ย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นนั่นเอง จอร์จ เบส มันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของช่วงเวลาที่เบสค้าแข้งอยู่ก็เป็นได้ละมั้งแต่มันก็น่าประหลาดใจเหลือเกินที่ในบันทึกการย้ายทีมของเบสนั้นที่เราอ้างอิงตาม transfer market dot com นั้นไม่เคยมีค่าตัวระบุไว้โอเคครับเราอาจจะบอกไม่ได้หรอกว่ามันฟรีทั้งหมดแต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเหมือนกันว่าเขาเคยย้ายทีมแบบมีค่าตัวนับตั้งแต่ที่จอร์จ เบสก้าวขึ้นมากับยูไนเต็ดเขาใช้เวลา สิบเอ็ด ปีที่ดีที่สุดในอาชีพในโรงละครแห่งความฝันจากนั้นก็ออกจากสโมสรไปในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในวันที่ผีแดงตกชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งเบสไปยังแอฟริกาใต้กับสโมสรที่มีชื่อว่ากิลยูแบบฟรีๆแต่จากนั้นอีกสองเดือนต่อมานะครับเบสก็กลับมาสหราชอาณาจักรอีกครั้งกับดันสเทเบิลแล้วเริ่มวิถีการพเนจรอย่างจริงจังนะครับเขาย้ายทีมกว่า สิบห้าถึงสิบหก ครั้งภายในช่วงเวลา สิบเอ็ด ฤดูกาลหลังจากออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งส่วนมากเป็นการอยู่ในช่วงสั้นๆประมาณครึ่งฤดูกาลก่อนที่จะประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการนะครับกับโทเบอร์เมอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปิดฉากเส้นทางอาชีพที่ชีพจรลงเท้าเอาไว้เพียงเท่านี้และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์